เคน ภูภูมิ โพสต์ไอจีสตอรี่ล่าสุด บอกชัดเลิกไม่เลิกเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา หลังโดนชาวเน็ตโยงเป็นคู่รักเลิกกันในข่าวเมาท์เพจดัง กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตาสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลาและเคน ภูภูมิ หลังมีเพจดังเปิดประเด็นเมาท์คู่รักดาราฝ่ายหญิง ลบรูปคู่เกลี้ยงอินสตาแกรมจนชาวเน็ตไปสืบเสาะก่อนชี้เป้าว่าเป็นคู่นี้ เพราะเมื่อไปส่องไอจีของเอสเธอร์ ปรากฏว่าภาพคู่หวานๆที่เคยโพสต์หายไปจากไทม์ไลน์แทบทั้งหมด ขณะที่ไอจีของหนุ่มเคนยังคงมีภาพร่วมเฟรมและต่างฝ่ายต่างก็ยังฟอลโล่ไอจีกันอยู่ ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานะความรักของทั้งสองคน ล่าสุดเมื่อเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ก็พบว่า ฝั่งของสาวเอสเธอร์นั้น เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมซึ่งเป็นคลิปโปรโมทละครเรื่องใหม่ของเจ้าตัวที่กำลังออนแอร์อยู่ในขณะนี้ และไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องข่าวลือแต่อย่างใด ส่วนทางด้านของหนุ่มเคนก็ออกมาโพสต์ภาพใน IG Story โดยเป็นภาพคู่ของหนุ่มเคนและสาวเอสเธอร์ ที่ควงแขนกันไปหาซื้อต้นไม้ พร้อมแคปชั่นว่า ตามหาต้นไม้กันต่อครับ ซึ่งเป็นการตอบคำถามคาใจของขาเมาส์ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่า ยังดีอยู่ไหมแบบชัดเจน เรียกว่าโชว์ความหวานสยบข่าวเมาส์ข่าวลือเลิกกันได้เป็นอย่างดี